มันสิออกทางเธอพุ่น
<laughs> เห็นแบบๆจึงยา เนี่ยเดี๋ยวน้ำมันออกมาทางนี้
อืมอืม
กรอกน้ำแฟบนะครับ น้ำผสมแฟบ
ตัวน้อยมันจนตาย
ออกมาแล้ว
จนตาย อันนี้บ่แม่นตัวใหญ่
ได้หลายแล้วล่ะ
จนตาย มันออกมาบ่ได้มันเหี่ยว
ได้แล้วครับเหยื่อ เหยื่อสำหรับใส่เบ็ดมื้อนี้ สบายดีครับพี่น้อง มื้อนี้นะครับ มาอยู่ฝั่งลาวเนาะครับ มากับน้องชาย น้องชายหล้านะครับ มันจะพาไป อ่าใส่เบ็ด ก่อนก็ต้องหาเหยื่อก่อนครับ เป็นเหยื่อเดือน วิธีการหาเหยื่อเดือนก็จะเป็นอ่า ใส่น้ำ น้ำแฟบน้ำซันไลต์นะครับ มากรอก กรอกตามรูมันนะครับ แล้วก็รอให้มันออกมา พุ่นออกแล้วออกแล้วเอาไหม เอาไหมพี่โก้ นี่ครับพอกรอกแล้วมันก็จะไต่ออกมานะครับ นี่ครับเป็นวิธีการหา เหยื่อเดือนขี้ไก่เดือนนะครับ อ้าวได้มาแล้วเอาทันบ่ <laughs> เอาไหมเอาไหม
บ่ได้
เอาไหม เห็นไหมอ่าครับได้แล้วมาแล้วครับปลากระเดือนตัวใหญ่ๆเอาโซ่ดูโซ่ให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งดูนี่ <laughs> ได้แล้วครับเหยื่อสำหรับมื้อนี้
นี่ได้แล้ว
เอาให้ได้แหน่ขาดซ้ำ
เป็นขาดนะ
ดึงมาให้ได้
นี่
โซ่หน่อย
ตัวเยอะมากตัวเนี้ย
<laughs> อ่าสุดยอด
แต่วันนี้เราจะมาใส่เบ็ดกันนี่คือแขก
อันนี้แม่น้ำโขงนะครับพี่น้อง
ได้น้ำของจะมา
ตอนนี้น้ำก็ขึ้นหลายอยู่ เพราะเป็นช่วงหน้าฝนครับ
เราก็จะไปหาเหยื่อกันนะครับ
แม่น้ำโขงฝั่งลาว น้องชายสิพามาใส่เบ็ดครับ เบ็ดก็จะเป็นเบ็ดปลอม เบ็ดโฟมนะครับ
ปาดปาด
เฮ็ดเป็นท่อนเป็นท่อนไว้ครับ จะได้ใส่ง่ายๆ
ได้แล้วจังหวะนี้ตอนนี้เราก็ตามได้เลยนะครับ
หันมาเบิ่งกล้องนำได้แหม <laughs> ใส่เลย <laughs>
แล้วก็เสร็จสิ้นแล้วก็ยางลงน้ำเลยแล้วก็ใส่จุ่มลงก่อนแล้วก็พันรอบต้นไม้ก่อไว้ดีๆแล้วก็เป็นอันเสร็จสิ้นและส่วนมากก็ปลาก็จะดึงไปด้วยนะครับเราก็จะใส่เพิ่มไปยาวๆ
อืม
จนเหยื่อหมดเราเข้าไปเอาเพิ่มตามตลอดเลยส่วนมากก็จะเป็นปลาลาดนะครับที่ได้
ปลาลาดคือปลาหยัง ปลาลาด ปลาลาด ปลากระทิงบ่
แม่นแล้ว
คนไทยเรียกปลากระทิงนะครับ ทางนี้เรียกปลาลาด <laughs>
ที่มันเป็น ตัวยาวๆ
ครับน้องชายเพิ่นก็มาใส่เนาะ เบิ่งครับสิได้หรือบ่สิได้กินเที่ยงบ่มื้อนี้ <laughs>
ได้กินได้กิน
เอาให้มันได้กินเที่ยงเด้อท้าว <laughs>
ก็แค่เรือ
มาชมฝีมือการใส่เบ็ดนะครับ ของท้าววีโก้
ส่วนมากก็จะ
อยู่ฝั่งตัวนี้นะ
มีน้ำนะครับส่วนมาก
ตอนนี้เรามาพาพี่น้องมาอยู่ฝั่งสปป.ลาวครับ มาเบิ่งวิถีชีวิต
ได้แล้ว
อืม
แล้วก็ลอยเล่นเลยก็ได้นะครับถ้าใครอยากเล่นน้ำ
อือปลาสิบ่หนีบ่ล่ะบ่ล่ะท้าว
ฝั่งไทยทั้งหมด อย่างอื่นไม่ค่อยมี หลังนี้ใส่ใกล้ๆก็ได้นะ พอแล้ว น้ำเยอะจัด คนไหนที่ใส่เวทขอใส่กระบุตก็พอแล้ว ตอนนี้เราก็มีพี่เราแล้วนะครับ มานะครับ <laughs> มาตามเบ็ดด้วย ตอนนี้จะรอดหรือไม่รอดก็ไม่รู้ เบ็ด
ไปทางเทิง
น้ำวนป่าแห้งมักกินโอ้ บัว วันนี้เราจะมายามแล้วครับ
อ่า
ผ่านมาสองชั่วโมงนะครับ
มาเบิ่งกันครับ หลังแรกเป็นจั่งใดครับผม
เบิ่งครับหลังแรก จะได้ตัวน้อยหรือว่าตัวเยอะ เดี๋ยวขอแก้ก่อน
ครับ พากันมายามปลาครับ โอ
โอ้้
โอ้ หมาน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 
มา
ได้อยู่ตัวนี้ครับ
โอ้
มามามาเอามา
ได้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 โอ้
พอดีได้อาหารเที่ยงแล้วเรา
ได้แล้วได้แล้วได้กินข้าวเที่ยงแล้ว
<laughs>
มันมันมัน
ปลากระทิงครับ ปลาหลาด เพิ่นที่เพิ่นว่าหั้นล่ะ ที่ท้าวเพิ่นว่าหั้นล่ะ
โอ้มันอยู่มันอยู่
นี่ โอ้ ได้การได้การ เอาครับ รับชมกันต่อครับ ว่าสิได้อีกบ่
ไม่ถือ
ไม่ถูก ไป เอา
ตัวนี้ไม่ถือ
พยายามต่ออีก
เดี๋ยวขอใส่เพิ่มอีกหลังหนึ่ง ไม่โดน อันนี้ก็น่าจะไม่โดน ว่าแล้ว ตัวต่อไป ก็ไม่โดน ไปดูตรงนู้นต่อ อะไรกัน เสียงอะไร น้ำก็ข้างน่าจะเยอะนะดู ดูจากสภาพ ยัง ยังไม่โดน
อันนี้ก็เป็นเรือของชาวประมงพื้นบ้านนะครับ เพิ่นก็ออกหาปลาคือกันครับ จั่งใดท้าว <laughs> เงียบกริบเลยบ่ อืม สิบ่ได้แค่สองตัวนี่บ่
ก็จะเกินไปหรือเปล่า ก็ได้แค่สองตัว โอ้ถึงแล้วถึงแล้วโอ้
โอ้
โอ้
เห็นโตเลยครับพี่น้อง
เห็นเป็นตูเลย
เบิ่งดีๆมันเป็นงูบ่ล่ะ <laughs>
โอ้ อยู่ดีๆก็ค้างอยู่ข้างบนนี่
มันไปเกี่ยวเนาะ
โอ้โหมันเกี่ยวได้ไงก็ไม่รู้ เนี่ย
ฮะเอามาได้บ่
จะปลดได้อยู่มั้ง
นี่ครับพี่น้อง โอ้
โอ้
มีแต่ปลาหลาดครับ ใส่งามๆครับพี่น้อง
ใส่พ่อได้เลย
ถือว่าใส่สวยเลย
สวยมาก
เดี๋ยวปลดปลากันครับ
โอ้ดูจากนะสภาพน่าจะถึง โอ้
โอ้โห
โอ้ใส่สวยเลย
ได้อีกแล้วครับพี่น้อง โอ้ หมานหมานหมาน
มันมันมัน
มามาเอาขึ้นมาเท่า
เดี๋ยวเดี๋ยว
ฝีมือท้าววีโก้ครับ โอ้ แกงแซ่บๆมื้อนี้ครับพี่น้อง หมานคักอีหลี มีแต่ปลาอั่นกระทิงใส่งามๆสวยๆ
โอ้ ใส่ได้ มันจะใส่งามๆ
อืม ใส่สวยครับ
โอ้ใส่สวยทั้งนั้นนะครับไม่น่าจะได้ตัวนี้
โอ้
ไม่ได้ ดูอันต่อไป โอ้โหเบ็ดตัวนี้ขาดไปเลย
เชือกขาดครับพี่น้อง
เบ็ดหายครับ
โอ้ สิสึกตัวใหญ่บ่ เบ็ดหายแซบ <laughs> เบ็ดขาดเลยครับ
หายเลย
หลังเมื่อกี้นี้ ใส่ไหมครับ เพื่อได้ตัว
เบ็ดก็เบ็ดอันน้อย
เหยื่อเขาก็สิเป็นไส้เดือนนะครับ ไส้เดือนอยู่ตามสวนยางตัวใหญ่ๆครับ
ตัวที่หาหวังกี้เนี่ย
<laughs>
หาตอนเช้าเลย น่าจะโดนอยู่
ลุยต่อครับพี่น้อง
มาดูตัวนี้ต่อไป
จะได้ตัวเพิ่มอีกไหม
ดูจากสภาพ ไม่โดน
<laughs> หายแซบ
แต่เหยื่อร่อน ตามต่อไป
มีตัวครับ มีปลา มีปลา แต่มันหลุด มันเอาบ่อยู่ หลังเมื่อกี้นี่ก็ขาดครับเบ็ด มาลุยกันต่อครับพี่น้อง
ไปต่อครับ ยังไม่สุด
โอ้ ดึงมาฮอดพี่ แต่มันหลุด บ่
มันดึงมันดึง
เหยื่อหายบ่
เหยื่อไม่ได้ร่อน นี่
อืม
มันดึง
มันยังไม่กินเนาะ ไปกันต่อครับ ลุยกันต่อ ลุยกันต่อ
มาดูอันนี้ต่อไปว่าจะโดนไหม อันนี้ก็ไม่โดน ไปไปกระโตตรงนู้น ไป ดีดบอ
ตัวที่อ้ายใส่เด้ <laughs> โอ้หล่อน
ปลาหน่อย
ฝั่งทางนั้นจะเป็นอ่าวัดอาฮงนะครับ เดี๋ยวผมจะซูมให้เบิ่งวัดอาฮงแก่งอาฮง เห็นบ่ครับ
ส่วนตรงนี้ก็เป็นแค่ ปกตำนาน
วัดอาฮงศิลาวาส สถานที่ท่องเที่ยวหนึ่งนะครับ จุดเช็คอินของจังหวัดบึงกาฬครับผม นะครับ มาสรุปยอดกันครับ
เออ ดึงจนขาดนะ
ได้จักโตครับ
ดึงจนขาดเหรอ
เออ
ขาดหลังหนึ่งดิ
โอ้ดึงขาดเลย มันมันป่ารุดแล้ววะอยู่ลุ่ม
มันปลาคังใหญ่บ่
อืม
ได้กี่ตัวครับพี่น้อง
พอแล้ว
ได้สี่ตัวโอ้พอดีแกงเนาะ
เวลาจับขึ้นจับขึ้นมัน
พอดีแกงใส่น้ำไม่สม
ปลาลาด
สรุปยอดครับ ยามรอบแรก
ได้สี่ตัว
ท้าววีโก้เพิ่น <laughs> ได้
ก็พอได้
ใส่สวยๆนะครับได้เลยใส่งามอยู่ สุดยอดสุดยอด ครับ เดี๋ยวค่อยมาถ่าย มาให้รับชมอีกตอนช่วงแลงๆครับสิมายามอีกเทื่อนึง
โอ้ น่าจะเป็นตัวเยอะ โอ้ ยากนะเนี่ย โอ
โอ้โห
้
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ครับ
โห
ได้มาอีกแต้มหนึ่งแล้ว ตายวะหัน
ตายนกเรียบร้อย
<laughs>
มันอยู่นานมาก อือหือ ก็จะได้ตัวนี้
สวยงามครับ
ไซส์เยอะมาก
ไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่ๆ สุดยอดสุดยอด ปลากระทิงครับพี่น้อง
นี่ อือหือมันต้องเป็นตัวเยอะอีก โอ้ยตัวเล็ก้ตอนนี้ก็จะเป็นตัวเยอะ
โอ <laughs> นะครับ ได้มาอีกแต้มหนึ่งแล้วครับ สวยงาม ครับ
สองแม่ลูก
พากันมายามรอบที่สองครับพี่น้อง จะได้ ตื่มใส่กันบ่ ปลา พอได้กินแลงบ่บัดนี้
น่าจะ สัมผัสได้น่าจะเป็นตัวเล็ก สัมผัสได้ แต่มันเอาออกยาก โอ้ยากมาก นี่ เห็นตัวแล้วนี่
อืม ใช่สวยอยู่ สวยอยู่
เนี่ย
โอเค ใส่สวยอยู่ ได้มาอีกตัวหนึ่งแล้วครับ ยามรอบที่สองได้มาสามตัวแล้วครับพี่น้อง
อย่ามาตั้งเยอะ มาติดแค่สามอันเนี่ยนะ ไซส์สวยอยู่ ตัวนี้ โอ้โห พันกี่รอบเนี่ย มันพัน ไซส์สวยตัวเนี้ย นี่
อืม สวยสวย ไซส์พอดี พอดีแซ่บ นี่แหละครับพี่น้อง หากินตามริมโขงครับ
หากินเป็นลูกชาวนาก็ต้องหากินอย่างเงี้ย
อ่า ได้อยู่ ได้อยู่ <laughs> ไซส์สวยอยู่
ไปดูหลังสุดท้ายกันครับ ว่าจะโดนหรือไม่โดน โอ้
โอ้
ไซส์สวยอยู่
สวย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 
แต่เลือดมันก็ออก
ติดใหม่ๆอยู่ครับตัวนี้ หลังสุดท้ายก็ยังได้อยู่ครับ
หลังสุดท้าย
โอ้
โอ้
เจ๋ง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 เก็บเก็บเก็บแล้ว
ไซส์สวยอยู่ตัวนี้ หลังสุดท้ายเนี่ย รอให้มันอยู่เฉยๆก่อนแป๊บนึง เนี่ย ยังไม่ตาย สองตัวที่แล้วเมื่อกี้นี่ตาย ได้เพิ่มอีกสี่ตัวเป็นแปดตัว เนี่ย น้ำมันเยอะมาก งามรอดนี่กันครับ นี่ ตอนบ่ายนั้นก็ได้สี่ตัว ตอนเที่ยงนี่ ก็ได้อีกสี่ตัวเป็นแปดตัว เออ
ไปครับ เดี๋ยวมื้อแลงไปเฮ็ดแนวอยู่แนวกินกันครับพี่น้อง
อันนี้มาดูอันใหม่นะ อันนี้พี่ทรายใส่
อืม
ว่าจะถึกไหมไม่ถึก รู้สึกว่าจะ
น่าจะมีตัวครับ
อู้ ดูจากสภาพน่าจะถึก
ตัวใหญ่ปะ
อืม ตอนนี้มันอยู่ลึกมาก นี
โอ่้ ไซส์สวยครับพี่น้องไซส์สวย
ได้อีก หลังใหม่นะ
กำลังดี มาเก็บมา
แต่ไม่ใช่หลังเก่า เออ มันตายมันก็ไม่รู้
ฝนก็กำลังจะตกครับพี่น้อง มืดมาแล้วคุณ
ฝนกำลังมา
จากฝั่งไทยนะครับมืดมาไกลเลยครับน่าจะตกมาจากฝั่งโน้นแล้ว
เอาไหม
เราอยู่ที่ฝั่งสปป.ลาวตอนนี้
ได้เพิ่มแค่อีกเป็นเก้าตัวแล้ว
อืม พอได้ตำน้ำพริก <laughs>
ทำแกงส้มกัน
ต่อ
ตอนแรงวันนี้ นะครับ
ไปต่อครับ
มาดูหลังนี้ต่อ อู้ดูจากสภาพน่าจะโดน มั้ง ทำไมสายมันยักออกแข็งๆไม่โดน
ไป
ไปดูหลังอื่นกัน
น้ำค่อนข้างเชี่ยวครับพี่น้อง ฝนกัดมาแล้ว ต้องเร่งแล้วครับ ไป
ตอนนี้กำลังเร่ง มาดูหลังนี้กันต่อว่าจะถือหรือไม่ถือ โอ้
โอ้
โห
โอ้สวยสวยสวย
เยอะมากตัวนี้
ได้มาอีกแต้มแล้วครับ
ตัวนี้เยอะมาก
อืมปลาโดด
นี่
โอ้โห ไซส์ใหญ่ครับปลากระทิง ปลากระทิงแม่น้ำโขง
ไซส์เยอะมากตัวนี้
อันนี้เราจะใส่ไว้ถึงจนพรุ่งนี้นะครับพี่น้อง
วันพรุ่งนี้แล้วก็ตาม
มื้อเช้าสิพามายามอีกเทื่อนึงครับ
ย้ำอีกรอบแล้วก็ไปเล่น ไปเล่นเชิงภู ตัวนี้เยอะมาก
โชว์สวยๆครับ ไซส์ใหญ่ๆ ยอดสุดยอด
น่าจะโดน โอ้สัมผัสได้เลย ต้องตัว
โอ้ได้อีกแล้วครับพี่น้อง
ตัวที่สาม
มาอีกแต้มแล้ว
ได้สิบเอ็ดตัว มา
ตัวนี้ใส่บ่ใหญ่ปานใดครับ
ใส่บัวใหญ่
แต่ก็โอเคอยู่
ตัวเมื่อกี้เนี่ยก็พอจะ
ตอนนั้น เพิ่นก็หาปลาคือกันครับอยู่ ตามเกาะครับผม ก็มีเรือเนาะ นี่ครับวิถีชีวิต ชาวลุ่มแม่น้ำโขงเฮา
ตัวนี้ ไม่ใหญ่ เท่าไหร่ ตัวนี้
โอเค สวยงามครับ
ได้เพิ่มมาสามตัว
โอ้โห
เปรียบเทียบแต่ละตัว
ตัวสวยๆครับ ไปทีนี้เราไปทำกับข้าวกินกันครับพี่น้อง
ตัวนี้ตัวเหยื่อก่อน ส่วนนี้ตัวกลาง
สวยครับ
ส่วนนี้ตัวเล็ก
ไม่ผิดหวังจริงๆครับพี่น้อง
ตำ พริกเข้าไป ใส่ เอาน้ำส้มใส่
หน่อไม้ส้มครับ
ตะไคร้ใส่ลงไป ก็ เทปลาลงไป ก็
บ่ต้องคนนะ เอาสุกลงก็พอ อืม มันลงได้บัดนี้ สุกแล้วครับพี่น้อง พร้อมสิรับประทานแล้ว แล้วก็ อ๋อ ท้าววีโก้เฮ็ดกับข้าวมื้อนี้ครับ
โอเค
นี่แหละครับแกงปลาแกงปลาหลาดใส่หน่อไม้ส้ม อืม ข้าว กินข้าวนำกันครับพี่น้อง กินข้าวแลงนำกันครับฝีมือโดยท้าววีโก้อาหารมื้อนี้ ครับ ไว้พ้อกันคลิปหน้าครับผม ฝากกดติดตามด้วยนะครับ
ฝากกดแชร์กดไลค์ ว่า
กด Subscribe
บอกให้แม่
นะครับพ่อกับแม่เพิ่นก็กินนำกันครับ บรรยากาศดีครับฝนตก อยู่นำไร่นำนา นำสวนนี่แหละครับ
หาย
ฝนตกยามมื้อแลงครับผม
เอ๊ะนั่ง
บรรยากาศดีมีภูเขา
พอเนี่ยไป นั่งไปใกล้อ้ายหน่อย
ล้อมรอบครับ ไว้พ้อกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ อือฮึ